เราม้งไซเบอร์ เราเป็นกลุ่มครูอาสามากกว่า 50 คนที่ขึ้นไปพัฒนาชุมชน เราเริ่มจากการศึกษาแล้วเราต่อยอดไปเป็นการท่องเที่ยวชุมชน และตอนนี้ก็คือเป็น Music Festival นำทำให้กลายเป็นแลนด์มาร์คในการท่องเที่ยวใหม่ๆเกิดขึ้น ถ้าเชียร์ทีมเราม้งไซเบอร์นะครับ คุณจะไม่ได้แค่แง่มุมของธุรกิจ แต่จะได้แง่มุมของการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนแน่นอนครับผม
พวกเรามาจากทีม
Ultra ครับผม
Ultra ครับผม Ultra ของเรานะครับเป็น Business Innovation ครับ ที่ออกแบบเครื่องที่ใช้ในการฆ่าเชื้อ และยืดอายุอาหารครับ ให้นานขึ้นให้มากขึ้นครับ เพื่อลดการเกิด food waste ครับ
มั่นใจมากครับ
มั่นใจครับ ว่าจะต้องเข้ารอบ 12 ทีม
เข้ารอบ 12 ทีม
เย่
เย้
พบกับ 12 ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ ในวันที่ 5 เมษายนนี้ พร้อมร่วมโหวตหาทีมชนะ เพื่อรับเงินรางวัล 2 ล้านบาท ได้ทาง Facebook Fanpage WinWinWAR Thailand ใน WinWinWAR Thailand Special Online Edition.